น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์เจ้าค่ะน้อมกราบสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
ครับสาธุครับท่านอาจารย์วิรัตน์สุดผู้บรรลุธรรมใน องค์วิชาปริญญาสูตรครับเชิญครับท่านอาจารย์จากพระสูตรที่ส่ง เข้าไปนะ ชื่อว่าพระสูตรอะไรนะครับ
พระสูตรโมระนิวาปสูตรที่3เจ้าค่ะ ที่ท่านอาจารย์ ให้หัวข้อว่าผู้บรรลุธรรม3ประการ แดนวิมุตตายา แดนวิมุตตายตนะเป็นไฉนเจ้าค่ะ
ในพระสูตรนี้ ท่านอาจารย์เข้าใจว่าอย่างไร อ่านพระสูตรก็ได้นะ แล้วก็อธิบายตามธรรม
อ๋อเจ้าค่ะพระสูต
จริง จะอธิบายรวบอะไรก็ได้ไม่ยาก
ร ก็ อ่านก่อนเลยดีกว่าเจ้าค่ะเพราะว่าสั้น สั้น
สาธุ
น้อมกราบขอโอกาสเจ้าค่ะดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการย่อมมีความสำเร็จล่วงส่วน มีความเกษมจากโยคะล่วงส่วน มีปกติประพฤติพรหมจรรย์ล่วงส่วน มีที่สุด ล่วงส่วน ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ธรรม3ประการนี้เป็นไฉนคือ สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาญาณะความรู้ชอบ สัมมาวิมุตติความหลุดพ้นชอบ มีหนึ่งด้วยดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการนี้แล
สาธุ
ย่อมมีความสำเร็จล่วงส่วน มีความเกษมจากโยคะล่วงส่วน มีปกติประพฤติพรหมจรรย์ล่วงส่วนมีที่สุดล่วงส่วนประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย จบโยธาชีวสูตรวรรคที่4น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ เชิญอธิบายตามธรรมเนาะ
ครับสาธุเจ้าค่ะ ก็ ผู้ประกอบด้วยธรรม3ประการ ย่อมมีความล่วงส่วนที่กล่าวมาแล้วเนี่ยเจ้าค่ะ ก็ ต้องเป็น ผู้ที่ ก็ต้องประกอบด้วย องค์ศีลสมาธิปัญญานะเจ้าค่ะ องค์ศีลสมาธิปัญญาที่ต้อง มีศีลอันเป็นอริยะ มีสมาธิอันเป็นอริยะ แล้วก็มีปัญญาอันเป็นอริยะ แล้วก็จนกระทั่งถึง วิมุตติ เป็นอริยะแล้วก็วิมุตติญาณทัศนะ เจ้าค่ะ เป็นอริยะแล้วก็ เรียกว่าเป็นของพระที่เป็นพระอเสขะด้วยนะเจ้าค่ะ นะคะ ก็ต้องเป็นผู้ที่ประพฤติธรรม สมควรแก่ธรรม มีความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเนี่ยมาเป็นลำดับลำดับแล้วเจ้าค่ะ ตั้งแต่ ได้รับการเปิดประตูอมฤตธรรม แล้วก็บรรลุเป็นลำดับลำดับตั้งแต่ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน จนกระทั่งบรรลุใน สูงสุดก็คือองค์ปริญญาสูตรเจ้าค่ะ ที่ เข้าสู่ ตั้งแต่ สมาธิฌานสมาบัติวิโมกข์ จนกระทั่งเป็นองค์วิมุตติเจ้าค่ะ ก็ มีความเกษมจากโยคะ ตรงนี้ก็คือก็ เป็นผู้ที่ บรรลุธรรมมาแล้วก็ต้อง ปราศจากราคะโทสะโมหะเจ้าค่ะก็สิ้นมีพ้นจากอาสวะเป็นลำดับ ราคะโทสะโมหะแล้วก็กองอกุศลทั้งปวง ก็ มีความเกษมก็เสวยสุขด้วยนามกาย เวทนาก็เป็นเวทนาที่เป็นเวทนาจากดับเย็น เจ้าค่ะ แล้วก็เป็นผู้ที่ มีที่สุดล่วงส่วนก็ ต้องเข้าสู่องค์วิมุตติ เป็นผู้คงที่ จนกระทั่งเป็นพระอรหันตขีณาสพ พระอรหันตขีณาสพในที่ธรรม กระทำที่สุดทุกได้ในทิฏฐธรรม เจ้าค่ะ ก็ จึงประเสริฐกว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะเทวดาเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ บรรลุธรรมได้ในส่วนที่เป็น สภาวะที่เป็นเทวดาเจ้าค่ะเพราะว่า มีเพียงขันธ์สี่ ก็ไม่ครบก็ไม่คือไม่มีรูปเป็นสภาวะของกายทิพย์ แล้วก็ได้เสวยสุขอยู่ส่วนเดียว ก็ยังต้องกลับมาเป็นมนุษย์เท่านั้นที่จะสามารถบรรลุธรรมได้เจ้าค่ะ ส่วนประเสริฐกว่ามนุษย์ในแง่ที่ว่า มนุษย์เนี่ย ตามที่พระองค์ตรัสก็ยังถ้าเป็นอย่างผู้ที่ยังไม่ได้มาปฏิบัติธรรมก็ยังเป็น ที่พระองค์เรียกว่าเป็นสัตว์อยู่เจ้าค่ะ แต่เมื่อมาปฏิบัติเข้ามาปฏิบัติธรรมตามพระองค์มาเดินมรรคมาปฏิบัติธรรมเป็นลำดับสามารถบรรลุธรรม เป็นลำดับณขณะจิตนั้นๆแต่ละองค์ธรรมเจ้าค่ะ เป็นสภาวะก็จะเป็นสภาวะของพระอริยะ ตามลำดับชั้น ในบุรุษสี่คู่8จำพวกเจ้าค่ะ จนกระทั่งถึง องค์ปริญญาสูตร กระทำที่สุดทุกได้ในทิฏฐธรรมเป็นพระอรหันตขีณาสพตามที่พระองค์รับรองไว้ ในระดับที่เป็น ก็เรียกว่าเป็นพระสัตบุรุษขึ้นไปเจ้าค่ะ จนกระทั่งที่เรียกว่าเป็นรัตนะห้าที่หาได้ยากในโลก เจ้าค่ะ ศีล น้อมกราบสาธุเจ้าค่ะศีลสมาธิปัญญาที่ยกไว้ใน พระสูตรเจ้าค่ะ ก็เป็นองค์สัมมาทิฏฐิแล้วก็ทุกองค์ในอริยมรรคมีองค์8เจ้าค่ะ แล้วก็องค์สัมมาญาณะที่เป็น องค์อุปาทิเสสนิพพานธาตุอนุปาทิเสสนิพพานธาตุ แล้วก็สัมมาวิมุตติที่มีความหลุดพ้นชอบตรงนี้เจ้าค่ะที่มีจิต หลุดพ้นตรงนี้ก็อยู่ในระดับองค์ปริญญาสูตรเจ้าค่ะ ทุก ในการเดินมรรคก็ต้องอาศัยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ของพระองค์เท่านั้น เจ้าค่ะในการเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรม ก็จึงจะสามารถ บรรลุธรรมสามประการ ตรงนี้ในแดนวิมุตตายตนะ เจ้าค่ะ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สาธุนะที่กล่าวมาก็ถูกหมดนะ ก็ไม่ได้มีอะไรผิด แต่ก็จะ เพิ่มให้นิดหน่อย นะครับเอาพอสังเขป นะครับก็ในส่วนเนี้ยที่พระองค์ทรงตรัสไว้เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องราวในการปฏิบัติธรรมทั้งระบบเลย แต่ว่าพระองค์ก็เน้นไปที่ สภาวะ ของ ที่กล่าวไว้เบื้องต้นคือแดนวิมุตติ นะอายตนะ ก็คือเป็นผู้ที่บรรลุเป็นพระอรหันตขีณาสพ อย่างที่จะทำแล้วอยู่กับมัชฌิมาแล้ว นะครับเพราะอะไรเพราะเป็นความเห็นชอบตามสัมมาทิฏฐิที่เข้าไปเพ่งด้วยความเป็นธาตุด้วยความเป็นอายตนะด้วยความเป็นปฏิจจสมุปบาท แล้วก็เข้าไปถึงสัมมาญาณะ ซึ่งเป็นอริยมรรคมีองค์8จนถึงอริยมรรคมีองค์9แล้วก็สัมมาวิมุตติจนเป็นการหลุดพ้นชอบ นะครับ ในอริยมรรคมีองค์10นะครับแล้วก็เกิดความงามในเบื้องต้น ถึงบรรลุแล้วก็ยังต้องมีการเรียนรู้ ในเบื้องต้นอยู่เมื่อบรรลุพระสูตรมาบรรลุ มรรควิธีมาแต่ก็ยังต้องมาเรียนรู้ในเบื้องต้นที่บรรลุแล้วก็มาท่ามกลางและก็ไปที่สุด ใช่ไหมจนกว่าจะเข้าถึง วิมุตติแดนวิมุตตายตนะ นี่ก็คือกำลังเข้าสู่แดน ที่สุดแล้วถึงจะเข้าสู่แดนได้ นะครับแล้วถึงจะมีความเป็นอยู่ที่เป็นมัชฌิมาที่แท้จริง ในความเป็นกลาง ใช่ไหมในกายคตาสติ นะครับในปัญญายิมุตติในเจโต นะครับ ในสภาวะที่พระองค์ทรงตรัสก็โดยรวมก็มีประมาณนี้แหละนะครับแต่ที่ท่านอาจารย์ ได้อธิบายตามธรรมได้กล่าวมาก็เป็นพื้นฐานที่ได้ปฏิบัติกันมาทุกๆพระองค์ นะครับแต่ สมาธินี้พระองค์ก็ชี้ไปให้เห็น ในการที่จะล่วงส่วน ล่วงส่วน ก็คือในสภาวะที่อธิบายไปนี่แหละจึงทำให้มีความสำเร็จทุกเรื่องราวในการ ปฏิบัติในการเดินทางของพระองค์ในการ มีชีวิตความเป็นอยู่ ในโลกมนุษย์นี้ ในความเป็นมนุษย์ นะครับจึงไม่มีความเดือดเนื้อร้อนใจแม้ว่าจะ มีเหตุการณ์ใดๆเกิดขึ้น นะครับเมื่อมากระทบถ้ายังมากระทบแล้วยังมีความเดือดเนื้อร้อนใจ ทำอะไรแล้วก็มีแต่ปัญหาไม่สำเร็จสักทีก็แสดงว่ายังไม่ได้ถึงที่สุดแห่งที่แท้จริงยังไม่ได้ทำพระนิพพานให้แจ้งที่แท้จริง แม้ยังไม่ได้ทำให้เกิดสภาวะที่เป็นอมตะที่แท้จริงจึงไม่มีความเกษมจากโยคะนี่คือการปฏิบัติก็คือ ยังไม่อิ่มเอิบ เอิบซาบซ่านในสภาวะที่แท้จริงก็คือ งานในเบื้องต้นงานในท่ามกลางงานที่จึงไม่สามารถพบกับพรหมจรรย์ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ นะครับดังนั้น จึงมีความประเสริฐที่พระองค์ทรงตรัสดังนั้นจะล่วงส่วนในความประเสริฐที่เป็นเทวดาและมนุษย์อย่างบริสุทธิ์ผุดผ่องก็ ยังละไว้อยู่ นะครับยกไว้อยู่แต่เมื่อทั้งหมดเนี่ยรวบรวมมาเป็นหนึ่งหมดเมื่อไหร่ จะไม่มีสอง ใช่ไหม จากหนึ่งจะไม่มีสอง มีแต่หนึ่งไม่มีสองตามพระองค์ นั้นนี่ก็เป็นสภาวะที่เป็นสัมมาทิฏฐิสัมมาญาณสัมมาวิมุตติ ในความรู้ความเห็น ในความเห็นในความรู้ทั้งระบบและในการหลุดพ้นทั้งระบบ ที่ถูกต้องตามอริยสัจสี่อริยมรรคมีแปดและอริยมรรคมีสุพงศ์จึงใช้คำว่า ความเห็นชอบความรู้ชอบความหลุดพ้นชอบโดยการเพ่งนี่แหละ ความเป็นธาตุโดยความเป็นอายตนะโดยความเป็นปฏิจจสมุปบาท นะครับเพราะฉะนั้นตัณหาที่คอยกระซิบ นะครับเชื้อของตัณหาที่จะมาก้มลุมทำร้าย พระสาวก นะครับในความเพลิน ที่มีอยู่เป็นอยู่ ก็จะไม่สามารถที่จะทำให้พระสาวกนั้น หลุดจากสภาวะนี้ไปได้ นะครับเพราะนั้นจะมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมมีสัมปชัญญะ ตื่นรู้ได้เร็ว นะครับตื่นรู้ได้เร็ว พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
นี่ก็เป็น สภาวะของการหลุดพ้นชอบ นะจึงเป็นจิตหลุดพ้นชอบนั่นแหละ นะครับ เราเข้าใจนะแบบนี้เนาะ
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะน้อมกราบสาธุเจ้าค่ะ
พอรับฟังได้ไหมเจ้าคะ
ฟังได้เจ้าค่ะกราบสาธุเจ้าค่ะ
ขออนุญาตใช้เวลากับ ท่านอาจารย์บุรศิลป์สุด เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าเจ้าค่ะน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ